บักแตงโมวันนี้เรื่องพิซซ่าวัวด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหวัวโคตรจะดีใจสุดๆไปแล้วนะเนี่ยงำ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 โอ้พิซซ่าอิตาลีแท้ผสมอเมริกาด้วยเหรอเนี่ยโหพิซซ่าลูกครึ่งเหรอวัวขอกินก่อนละกันงำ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 โอ้อร่อยอร่อยมากเลยโอ้อร่อยมากโอ้แผ่นแฮมนี่อร่อยจริงๆเลยเนี่ยกับชีสที่มันยืดยืดโอ้อร่อยอร่อยฮ่า
ฮ่าใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะโอ้เออพิซซ่าเนี่ยจะไปหามาเองแล้วเนี่ยโอ้โอ้งั้นเปิดทีวีดูกันดีกว่านายเปิ้ลนะโอ้จะได้มีอรรถรสในการกินนายเปิ้ลโอ้เออเปิดทีวีเปิดทีวีเออเออดูว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอออยากดูทีวีอยากดูทีวี อ่าสวัสดีครับผมบักแตงโมนิวนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวเรื่องซอมบี้อาละวาดนะครับทุกคนโปรดได้ทุกคนนะครับใส่แมสแล้วก็อยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยด้วยนะครับทุกคนนะครับโอ้ตอนนี้ซอมบี้มันออกอาละวาดอาละวาดนะครับทุกคนโปรดระวังกันด้วยนะครับทุกคน
อ่าชิบหายแล้ว <laughs> ซอมบี้มันมาแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไง
เอ้ยเปิ้ลอย่าเพิ่งสติแตกไปนายเปิ้ลฉันยังมีแผนสำรองอยู่นายเปิ้ลเออเออไปดูหน้าบ้านก่อนสิไอ้เปิ้ลเออไปช่วยฉันทำงานเลยเออเออตอนนี้ฉันกำลังจะปลูกผักอยู่นะไอ้เปิ้ลเออเออ
ปลูกผักอย่างนั้นเหรอแล้วผักมันจะช่วยอะไรเราได้จากซอมบี้ฮะมันทำไม่ได้หรอกนะนอกจากการสมุนไพรอย่างเดียวนะ <laughs> ทำไงดีอะบักแตงโม
เออนายเปิ้ลนายก็ลองดูก่อนนายเปิ้ล <laughs> เออผักพวกนี้ฉันดัดแปลงให้มันกลายพันธุ์หมดแล้วล่ะไอ้เปิ้ลเออผักพวกนี้มันสามารถสู้กับซอมบี้ได้
โอ้พวกเราคือซอมบี้อย่างกันแล้ว โอ้ซอมบี้มาแล้ว ใช่แล้วพวกเราคือซอมบี้อย่างกันแล้ว พวกเราจะกินผักพวกแกหมดเลย
ปิ้ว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 
โอ้เจ็บมากเลย โอ้เจ็บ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 เฮ้ยเดี๋ยวได้เกมมาเมาแก้เพื่อนฉันอย่างนั้นเลย
เออพวกแกตายหมดเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยเออซอมบี้น่าเงยเออเออต่อไปก็ตายไอ้เปิ้ลแล้วนะไอ้เปิ้ลนะนายเป็นตัวล่อให้ฉันทีนะไอ้เปิ้ลเออต่อไปนี่ก็จะเป็นกับดักแล้วล่ะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวครั้งนี้ว่าจะเป็นตัวล่อเองนะบักแตงโม <laughs> เออได้เวลาเป็นตัวล่อแล้ว <laughs> เออเหยียบท้องแล้วเหยียบท้องอะดึบอะดึบอะดึบ
โอ้โหเจ็บระบมไปหมดเลยเนี่ย ช่างมันเถอะ
อ่านี่มันมันฝรั่งนี่หว่าอ๋อมันฝรั่งมันฝรั่งโอ้หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยกไม่ขึ้นนะฮะอ่าลุยเลยเจ้ามันฝรั่งน้อยลุยเลยลุยเลยไอ้เจ้าวัวซอมบี้หน้าโง่แกทำอะไรจะไม่ได้หรอกนะ อ๋อมันฝรั่งนี่มันป้องกันจะไม่อยู่
โอ้ป้องกันไว้อย่างนั้นเหรอแต่พวกเราจะทลายเข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วเออจะจะกินมันฝรั่งของแกหมดเลยเก็บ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 โจ้มือมือ
เออไม่นะครับหัวหน้าครับไม่นะครับเออก็เดี๋ยวจะกินมันฝรั่งแทนหัวหน้าเองยำยำยำเฮ้ยมันก็อร่อยดีมันก็เนี่ยยำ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 โอ้มันฝรั่งตันท้อง
อี
แกนี่ใจไม่ได้เลยเนี่ยกินมันฝรั่งบ้าบออะไรของแกนะมันต้องกินอย่างนี้ไว้ เยี่ยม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  เดี๋ยวต่อไปตาฉันบ้างแล้วเยี่ยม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 
โอ้โห
โอ้ข้าคือซอมบี้ทำงานออฟฟิศยังไงล่ะรู้จักเปล่าฮะซอมบี้ทำงานออฟฟิศอ่ะโอ้โห โอ้นี่นี่นี่เตะอย่างนี้เลยนี่เตะมันฝรั่งโอ้โห
อ่ามันมาแล้วฮะมันใส่บ็อกเซอร์ด้วย
โอ้งมยมยม
อ่ากระโดดหลบเลยกระโดดหลบ อ๋อแต่ยังไงมันก็เข้ามาไม่ได้หรอกนะ อ่าเพราะยังมีมันฝรั่งอยู่ยังไงล่ะ
ยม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 แซ่บแซ่บแซ่บโอ้โหโอ้แซ่บจริงๆเลยโอ้โหโอ้ต่อไปก็กินตัวนี้ละก่อนโอ้โหโอ้ต่อยซ้อเออเออขาขาดเลยเออเออเกือบขาดเออเออกลิ้งกลิ้งเกือบกลิ้งเออ
เฮ้ยกำลังนอนเป็นเปลเลยก็นอนกันแล้วกันนะนอนนอนนอน
โอ้โหโอ้โหโอ้เหม็นตดโอ้เหม็นตดมากเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยหน่อยนะแกพ่อแกจะมาตดอะไรตอนนี้นี่นี่นี่ต่อยเลยนี่นี่นี่โหเกือกกิ้งกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหนี่นี่ต่อยต่อยต่อย
เอ้ ย เออรู้สึกว่าจะยังมีซอมบี้มาอีกงั้นเหรอเนี่ยโหสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อ่าแต่พวกมันใส่กรอบมาเต็มเลยดูดิบักแตงโมโหมันใส่เสื้อกีฬามาด้วย อ่านี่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 เอาพลังงานแสงอาทิตย์นี่นี่นี่
โอ้มากันเต็มจริงๆเลยเนี่ยโหมากันตั้งสามตัวแน่โอ้โหเออแต่ใส่กรอกกันเต็มเลยเนี่ยไอ้เปิ้ล
โอ้ข้าจะกินสมองพวกแกหมดเลยเพราะข้าคือซอมบี้ โอ้ฉันไม่ยอมให้แกทำแบบนั้นหรอกนะไอ้พวกซอมบี้ดังง
เฮ้ยแล้วพี่หยวกอย่างแกจะไปทำอะไรได้ล่ะ
เฮ้ยก็ต้องอย่างนี้ยังไงล่ะโอ้นี่นี่ทุบอย่างนี้นี่ทุบทุบทุบโอ้โห
แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะย่าดีแต่อย่างนี้ย่า
โอ้ไปกินเสือจูนี่ทุบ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 นี่หมดเลยหมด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 โอ้หมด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 เป็นนี้หมดเลยโอ้โห
เฮ้ยแต่นะแกไอ้พี่หยวกนางหน่อย
ปิ้ว
เอากระเด็นเลย
อ่าตอนนี้กองทัพผักของเราก็พร้อมแล้วล่ะตอนนี้ฮะมีตัวแช่แข็งอยู่ด้วยตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วล่ะ ซอมบี้มาทักกองทัพยังได้
อ่าใช่แล้วหลายเปิ้ลโหตอนนี้กองทัพของเราแข็งแกร่งมากๆเลยแหละโหเออตอนนี้ถั่วของเราก็อัปเกรดไปแล้วด้วยโหสุดยอดไปเลย
อ่าลุยเลยถั่วแช่แข็งลูกพ่อลุยเลย <laughs> อ่าปล่อยไอเย็นออกมา
จะบอกพวกเราต้องการจะบอก จะบอกจะบอกจะบอกต้องการจะบอกขอกินหน่อยพวกเราต้องการจะบอก มาแล้
อ่าตอนนี้แหละจัดการเลยไอ้ถั่ว
ว
ปิ้ว
น้อย
ต่อยได้แกถั่วโง่ไอ้นี่ต่อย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 
ปิ้ว
กระเด็นแล้ว
เอ้ยซอมบี้หัวถังมันเลย้เว้ยซอมบี้หัวถังนี่นี่ชนอย่างนี้เลยนี่ชน
แข็งแกร่งมากโอ ย่าเฮ็ดบัต
อ่ารู้สึกว่าสมองของวัวตอนนี้จะแหลกเหลวไปเลยนะเนี่ยหลังจากเอาหัวชน
เฮ้ยชิบหายแล้วยังไงเลยเปิ้ลมันไปเรียกเพื่อนมันแล้วนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
เฮ้ยซอมบี้ประจันบานได้เลยเฮ้ยลุมเลยลุมเลย
ย่า มาแล้วซอมบี้มาแล้วว้าวว้าวโดดมาแล้วโย่ ว้าวแหลมแหลมแหลม โอ้เข้าบ้านแกโอ้เข้าบ้านได้โอ้โอ้ทำไมฉันเข้าบ้านแกไม่ได้เนี่ย โอ้มันเป็นกฎของเกมสินะโอ้ต้องทำลายผักก่อน
โอ้ซอมบี้มันไม่น้อยลงไปเลยนะเนี่ยโอ้รู้สึกว่าซอมบี้มันจะมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงเนี่ยบักแตงโม
เออเข้ามาแล้วโอ้ซอมบี้มาแล้วซอมบี้ใส่แทงนิดนึงแน่
ไอ้โย
ขาขาเลย
เฮ้ยหน่อยนะแกเฮ้ยตายซะ
ปิ้ว
อย่า
โอ้ โอ้ยโอ้ยถ่วงไว้
ปิ้ว
เออมันยิงมาเรื่อยๆโอ้เจ็บมากเฮ้ยไหนได้แกเฮ้ยงำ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 ยาวโอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยไอ้เปิ้ลดูดิสิไอ้เปิ้ลเรากำจัดซอมบี้ออกไปได้หมดเลยด้วยพลังของพวกเราโอ้โหสุดยอดไปเลย
ปิ้ว โอ้โห
<laughs> อ่ามันยังไงบ้างไอ้พวกซอมบี้
เฮ้ยแต่ถ้าแกมามาทำพวกพวกของข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยพวกพวกของข้ายังไม่หมดเท่านี้หรอกนะเฮ้ยยังมีอีกเรื่อยๆ
งั้นลองชิมนี่ดูหน่อยเป็นไงอ่ะใช้ระเบิดไฟลูกพ่อลุยเลย
อุ้ยได้เลยครับผม ใช้เลยระเบิดไฟ บอกแล้วแกมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะโอ้ทำไมรู้สึกเริ่มเจ็บ กลายเป็นผงเลย
โอ้โหนี่น่าจะเป็นซอมบี้ยักษ์จริงๆแล้วนะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเนี่ยโอ้มองไม่เห็นหัวเลยอ่าจัดการเลยลูกพ่อ
เฮ้ใช่แล้วใช่แล้วเฮ้อกินมันเลยกินมันเลยเฮ้อเออแมลงก็แค่จิ๊บจิ๊บนะเอออันนี้ซอมบี้กินได้อยู่แล้ว
อ่าลุยเลยซอมบี้กินแมลงของวัว
เฮ้ยกินกินกินเรากินได้หมดเลย ข้าจะกินแกหมดเลยซอมบี้นางโง่งาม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 กัดหัวยำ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 โอ้อิ่มอร่อยก็แวะมา ซอมบี้กินแมลง
โอ้ยแต่ถ้าแกมามาทำลูกชายของข้าอย่างนั้นเหรอตาสายาเออเออเออบ้านมันทำมาจากอะไรวะเนี่ยโหชนไม่แตกเออโอ้ my god เออลูกโป่งของข้าด้วยโหโอ้ลูกโป่งแข็งแรงไหม
โอ้ย
แกมามาทำลูกชายของข้ากันเหรอตายซะบ้าบ้าต่อยหูต่อยกันแบบบ้า โอ้นี่นี่นี่ถึงมาบอกมันนะนี่นี่ลูกผู้ชายมาแต่พ้นมาแล้วโหคมแฝบ
อย่าไม่รอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเจ้าซอมบี้ไปกินพวกข้างบนก่อนอย่ามากินพวกฉันตอนนี้สิ
โอเคได้เลย ได้เลยกินมาแค่ไปเลย
โอ้
ไม่เปลี่ยนใจแล้วไม่กินแล้วต่อดีกว่า
โอ้
ไม่มีใครสามารถจัดการได้หรอกนะ
เฮ้ยก็ฉันยังไงล่ะโย่บักแตงโมมาแล้ว โอ้นี่มาแล้วโย่ เอ้ยไปกินไส้ซอมบี้โย่ เอ้า เออเล่นได้เจ็บแสบมาเลยเนี่ยนี่ควงนี้เลยนี่ควงโย่ เออนี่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 ควงนี่เออเออนี่ฉันกลายพันธุ์ได้เหมือนกันเฮ้ยนี่นี่นี่ควงงี้ลูกตุ้มลูกตุ้มตุ้มนี่ทุ่มอย่างงี้นี่ทุ่มนี่จับเวียงนี่อย่างกับมามี่ลองเล็กเอเนี่ยโอ้ย
โอ้ไม่
โอ้เจ็บมากเลยเฮ้อนี่นี่ควงโจ้นี่เดี๋ยวเวลาปัดเป่าแล้วนี่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายย่า ฮะเท่านี้เรื่องก็จบแล้วสินะโหสุดยอดไปเลย เออเดี๋ยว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 บ้าบ้าของคุณอย่างนั้นเหรอเออผมแค่มานอนเล่นเฉยๆนะเออไม่ได้ตั้งใจนะครับเนี่ยเออชิบหายแล้วยังไงแล้วเออแก้ตัวไม่ได้เดี๋ยวผมมานอนหลายสิบวันแล้วเออ เออชิบหายแล้วย่า อ้าว